งามเนี่ย คือถอดเอาดิ ตั้งใจตั้งกิโลอ่ะ เอาเกินร้อย
คิดฮอดเฮาเดี๋ยวนี้เพิ่นว่า จริงอย่างที่เขากล่าวหาไหมคะ
อะไรนะคะ
จริงอย่างที่พี่บอยกล่าวหาบ่
มูลนิธิน้ำติ
ต้องออกความหาบ่ได้ติ
อ๋อบ่
หมู่นี่คือสิรู้นำหั่นน่ะ
เอาแล้วแล้วมัน
ต้องนั่งน้ำบ่
เอาบ่นั่งเสียจังไหน
เอาตามนั่งคุณแม่
เออมันจังน่ารัก
เขาบ่ยอมเด้
เออมันจังน่ารักเออจังซี่นะแม่เออนั่นเห็นบ่แม่ยังว่าถูกแล้ว เออ
บ่ข่อยเคยขอพรเราแล้ว
เออ อันนั้นคนละในฐานะเนาะ
ฮะ
ลองอาไป
สถานะเปลี่ยน
ตามนั้นล่ะ
แม่เป็นคนมาคนบีบีเลยแม่
พี่บอยยิ้มมีพิรุธมาก
แม่เขาต้องเสีย พร้อมไหมคะ คอยเป็นผู้นำคอยนำพาทุกๆคนไปจังซี่ได้แบบให้ประสบความสำเร็จแบบนี้ตลอด
น่ารักแค่ กอดความไม่หน่อย
เอ้